สุดชีวิต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงเวลาแห่งความรู้ ช่วงเวลาแห่งความสุข ช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานก็กลับมาอีกแล้วกับติ๊กชิโร่และก็ช้างน้อย กับรายการเพื่อนแก้ว เพื่อนแท้ของเด็กไทยทุกๆคน เย้
โอ้โอวันนี้ก็มีแค่ผมกับพี่ติ๊กเหมือนเดิมนะครับ เพราะป้าหญิงใหญ่ยังคงปฏิบัติธรรมช่วงเข้าพรรษาอยู่ แต่ช้างน้อยก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจากเด็กๆชาวนครศรีธรรมราชมาฝากเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะครับ
เยี่ยมที่สุดเลยครับ ช้างน้อยมีเรื่องอะไร เล่าให้พวกเราฟังกันเลย
<coughs>
หืม นี่อะไรติดคอเหรอทำไมจะต้องทำเสียงหล่อขนาดนั้นน่ะ
ก็นิดนึงครับ ก็เรื่องที่ช้างน้อยจะเล่าให้ฟังเนี่ย ก็เป็นเรื่องของโครงการค่ายเยาวชนขนอมรักบ้านเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่แหละต้นเหตุของความน่าสนใจ แต่ว่าโครงการเนี่ยเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ก็โครงการนี้นะครับ จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้จากผลการวิจัยของโครงการวิจัยความหลากหลายทางชีวภาพและเป็นการปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม และความหลากหลายทางชีวภาพในท้องถิ่นแก่เยาวชนไทย โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือการเข้าฐานการเรียนรู้นอกสถานที่ครับ
โอ้โห ฐานการเรียนรู้นอกสถานที่ อันเนี้ยอยากไปเห็น อยากไปรู้จัก แล้วก็อยากไปสัมผัส อันเนี้ย
ใช่ครับ มีทั้งฐานป่าชายเลน ฐานต้นลาน ฐานทรัพยากรประมงทะเลทางชายฝั่ง และอื่นๆอีกมากมายด้วยครับ
อือหือพูดอย่างเงี้ยต้องไปชมพร้อมๆกัน ต้องไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เชิญ
สรรพคุณทางยาคือแก้ปวดบวม ครับ เห็นไหมครับความสมบูรณ์ของป่า
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดค่ายเยาวชนขนอมรักบ้านเกิดครั้งที่หนึ่งนะครับเราก็อยากจะสร้างจิตสำนึกให้เด็กๆในขนอมนะครับ ได้รู้จักรักษาแล้วก็หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติที่เขามีอยู่ในขนอมโครงการที่เรามาทำเนี่ยก็จะมีหลักๆมีอยู่ห้าฐานนะครับก็มีฐานแรกก็จะเป็นฐาน loma สีชมพูนะครับฐานที่สองก็จะเป็นฐานต้นลานนะครับฐานที่สามนี่ก็จะเป็นฐานเกี่ยวกับประมงชายฝั่งนะครับฐานที่สี่ก็จะเป็นท้องหยีนะครับอันนั้นจะเป็นป่าชายหาดนะครับแล้วก็ฐานที่ห้าก็คือฐานนี้นะครับจะเป็นป่าชายเลนนะครับ ก็จะมีทั้งหมดห้าฐานซึ่งจะมีนักวิจัยจากโครงการของ บี อาร์ ที นี่ซึ่งเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยหลายๆที่นะครับทั้งจากสุรนารีจากมหิดลจุฬานะครับก็จะมาร่วมโดยที่นักวิจัยเขาก็จะอยากจะให้เด็กๆซึ่งเป็นเยาวชนในท้องถิ่นเนี่ย เขาได้มีโอกาสมาสัมผัสแล้วก็ร่วมเป็นผู้ช่วยนักวิจัยนะครับหลังจากที่เราทำโครงการนี้เสร็จเนี่ยสุดท้ายนะครับก็จะเอาองค์ความรู้ที่ได้จากงานวิจัยที่ร่วมกันระหว่างนักวิจัยของ บี อาร์ ที นะครับปตท.แล้วก็ เยาวชนในขนอมเนี่ย ก็จะเอาองค์ความรู้นี้มา เอาไปให้กับโรงเรียนนะครับ โรงเรียนก็จะสามารถที่จะเอาไปพัฒนาหลักสูตรที่เกี่ยวกับท้องถิ่นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ในการที่จะจัดทำโครงการในครั้งนี้ครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับน้องลูกลูก
ใบ ดูต้นถูกไหมคะ
ครับ
ดูลักษณะของดอกของผล
อ่าสรรพคุณตัวนี้ก็บอกว่าเอาเปลือกขูดเอาข้างนอก เป็นยาสมานแผลได้
ดังนั้นเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่บอกว่าเราอยู่ห่างจากเส้นศูนย์สูตรเท่าไหร่อะไรเงี้ยหรือออกไปทางฝั่งตะวันออกหรือฝั่งตะวันตกเท่าไหร่
เขาเรียกว่า ชักเข้หรือลากอวน ใช้ประมาณสองคนหรือสี่คน เอาหัวออกมาแล้วบีบตรงนั้นเออ ดึงดึงอ่า
หนึ่งเราได้รู้ประวัติของขนอมครับ สองเราได้รู้ว่า ขนอมมีความสำคัญอย่างไร
ได้ไปเที่ยวในป่าชายเลนได้รู้จักพันไม้ต่างๆที่อยู่ในป่าชายเลน ครับซึ่งก็ได้ได้รู้วิธีการดักเตี้ยว
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสี่ ก่อนอื่นก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณทางปตท.นะครับที่ ได้เห็นความสำคัญ ในเรื่องของเด็กและเยาวชนในด้านของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อันนี้เราให้การสนับสนุนนะครับให้ความร่วมมือโดยการประสานความร่วมมือไปยังโรงเรียนต่างๆในเขตพื้นที่ของอำเภอขนอมนะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนนี่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมเพราะถือว่าในกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากเพราะว่าในการปลูกฝังให้ นักเรียนนี้ได้ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องท้องถิ่นของตนนั้นก็ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญเพราะทุกวันนี้นะครับ การศึกษาหาความรู้ของนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องเรียนในในห้องเรียนเราต้องไปศึกษาธรรมชาติเหมือนกับปตท.ที่ได้กระทำในโครงการนี้นะครับเราก็ยินดีให้การสนับสนุนนะครับ
เราไม่ทำลายบริเวณชายหาดและก็ช่วยกันปลูกป่าชายเลนครับ
ถ้าเราอยู่ลำต้นโกงกางเมื่อลมพัดมา ลมต้นโกงกางจะช่วยบังให้เราซึ่งต้นโกงกางนั้นมีรากไม่มีแค่ช่วยค้ำจุนลำต้นไว้ต้นจะได้ไม่ไป
สนุกครับ ได้เรียนรู้ว่า บ้านเกิดของเราก็คือขนอมนี่มีความสำคัญอย่างไรได้รู้เกี่ยวกับระบบนิเวศเรื่องป่าชายหาดอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือไม่ทำลายสัตว์สัตว์ที่อยู่ใน ที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วครับ อยู่ในป่าชายเลนครับเช่นปูมโนราครับมันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วเราไม่ควรไปทำมันครับ
ได้รู้ว่า ธรรมชาติเป็นสิ่งที่จำเป็น และมีประโยชน์
สำหรับความคาดหวังกับเยาวชนกลุ่มนี้นะครับซึ่งเป็นเยาวชนของขนอมจริงๆจะเห็นว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยจะเป็นกลุ่ม ประถมปลายก็คือป สี่ ป ห้า ป หก แล้วก็มต้นก็คือม หนึ่ง ม สอง ม สาม นะครับมันเยาวชนกลุ่มนี้เนี่ยอนาคตของเขาก็คือเป็น เติบโตขึ้นมาก็จะเป็นผู้นำชุมชนของขนอมนะครับมันถ้าเกิดเราสามารถที่จะสร้างจิตสำนึกให้เขาในเรื่องของการรักธรรมชาติได้เนี่ยอันนี้จะเป็นสิ่งที่จะปลูกฝังของเขาไปเรื่อยๆแล้วเขาสามารถที่จะถ่ายทอดไปยังครอบครัวของเขานะครับคนรอบข้างของเขาโตขึ้นเขาไปเป็นผู้นำครอบครัวนะครับเป็นผู้นำชุมชนก็สามารถที่จะขยายผลต่อไปได้
ว้าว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 ดูแต่ละฐานแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะนอกจากน้องๆจะได้ความสุขสนุกสนานแล้วก็ยังได้รับความรู้แล้วก็สาระประโยชน์เกี่ยวกับถิ่นกำเนิดของตัวเองอีกด้วยอย่างนี้ก็ต้องเรียกว่าเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ <laughs>
ใช่ไหมล่ะครับ ช้างน้อยว่าประเทศของเรามีสิ่งที่สวยงามและน่าหวงแหนอยู่มาก ช้างน้อยอยากจะขอให้เพื่อนๆ ช่วยกันรักษาประเทศไทยของเราให้สวยงามอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะครับ
ใช่แล้วครับแต่ว่าช่วงหน้านะครับใช่มากกว่า <laughs> เพราะว่าเราจะไปชมการ์ตูนชุดรู้อิโนอิเนเป็นการ์ตูนที่แสนสนุกแล้วก็ช่วยสอนให้คนเป็นคนดีมีจริยธรรมนะครับแต่ตอนนี้เราจะพักกันเดี๋ยวเดียวหนึ่งสองสามเราจะพักเดียวเดียวเราจะพักเดียวเดียวเราจะพักเดียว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  เดี๋ยวเดียวครับ